สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีทุกเพื่อนๆทุกคนจ้า หิมะกำลังตกนะคะ แล้วก็อากาศเย็นลงเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้มีทั้งหิมะและฝนนะคะ เพื่อนๆค่ะ เราจะไปไหนกัน เราจะไปปิกนิกกันจ้า พาเพื่อนๆไปกินอะไรกันคะ เราจะไปกินชีสฟองดูหรือแค่เซฟองดูกันนะคะ ดิฉันก็เดิน <laughs> เดินลุยหิมะด้วยรองเท้าบูทนะคะทุกคน นี่ทุกคนจ๋าไปด้วยกันจ้า <laughs> อากาศเย็นมากนะคะ ทุกคนอยู่ที่ประมาณโอ้โหติดลบ ดิฉันก็เตรียมเสบียงมาพร้อมนะคะนี่ดิฉันมีทั้งเตาแล้วก็อาหารในนี้ไปทุกคนจ้าเดินไปด้วยกันจ้านั่นหมู่บ้านนะคะ เดินขึ้นมา ตรงนี้ก็จะมีที่ให้เราปิกนิกนะคะ ทุกคน ขออภัยนะจ๊ะแป๊บหนึ่งโอเค เดินมาบนเขานี้ก็จะมีที่นั่งปิกนิกแล้วหิมะกำลังเริ่มตกนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงบ่ายนะคะ ทุกคนเพิ่งบ่ายโมงนะคะบ่าย 1 โมงชวนคุณลุงแล้วคุณลุงหนาวคุณลุงมาไม่ได้นะคะ ดิฉันก็จะมาทานชีสร้อนๆอร่อยๆกับขนมปังนะคะโอ้โหทุกคนจ้ะเย็นเจี๊ยบเย็นเจี๊ยบโอเคเดี๋ยวเราจะกลับกล้องจ้าทุกคนไปจ้ะบรรยากาศตอนนี้นะคะหิมะตกมาเรื่อยๆนะคะหิมะก็ตกมาเรื่อยๆทุกคนนี่จ้ะเดินมานิดหนึ่งอันเก่าก็เริ่มละลายนะคะหิมะใหม่ก็เริ่มตกมาพร้อมกับฝนเล็กน้อยนะคะ ทุกคนเป็นหิมะฝนนะทุกคนจ๋าทางที่เราเดินไปก็จะนี่ค่ะแบบนี้นะคะที่เดิมนี่นะคะ ทุกคนแต่หิมะนี่เป็นแบบนี้เพราะว่าเริ่มละลายนะคะ แต่พอเริ่มละลายหิมะใหม่ก็ตกลงมาอีกนะคะ ทุกคนหิมะก็จะเป็นแบบนี้ ทางเดินก็จะลื่นนะคะ ตรงนั้นนะโอเคไปกันจ้าไปกันจ้ะทุกคนไปโต้ลมหนาวกันนะคะรองเท้าของเราชนิดบูทกันลื่นอย่างดีอุ่นด้วยทุกคนไปเดินมาใกล้ๆหมู่บ้านนะจ๊ะไม่ได้เดินไกลจ้ะแต่ว่าหนาวมากหนาวมากจ้า <laughs> ขอเปลี่ยนมือนิดนึง โอเค ทุกคนสัมภาระของเรานะ มีทั้งชา มีทั้งอาหารนะคะ ไปเราจะไปกินอะไรอุ่นๆกันนะคะ ทุกคน จะไปไลฟ์สดนิดนึงนะคะ บนเชิงเขานี่นะ นี่ หมู่บ้านอยู่บนเขาแล้วนะ พอเดินขึ้นมาต้องขึ้นมาบนเขานี่อีกนะคะ ทุกคน อากาศเย็นเจี๊ยบ ทุกคนไป มาเดินไปด้วยกันจ้า เย็นมาก <laughs> เย็นมากดิฉันก็ขออภัยในความส่ายของกล้องนะคะ ทุกคน เกงยีนรองเท้าบูท <laughs> โอเค ไปกันจ้ะ หนาวมากเลย แต่ว่าเราไม่ท้อนะทุกคน ต้องมาเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ดูนะ เพราะว่าอีกไม่กี่วันนี้เราก็จะกลับแล้วนะทุกคนจ๋า 14 15 พี่ฝนก็เดินทางกลับประเทศไทยนะจ๊ะ แล้วถึงจะมาใหม่นะคะ ช่วงซัมเมอร์นะ โอ้โห เย็นเจี๊ยบ วันนี้เย็นกว่าวันนั้นอีกแล้วทุกคน <laughs> เย็นมากพี่น้องป้องปายเสื้อเราหนามากวันนี้ อุ่น จะกลับกล้องให้เพื่อนได้ดูนะคะ ด้านหน้าหิมะหนามากเลย ไปค่ะ เดี๋ยวเราต้องไปใส่ถุงมือนะคะ ตอนนี้ถุงมืออยู่ในถุงในเป้นะคะทุกคน เดินถึงตรงซุ้มนั้นแล้วเราถึงจะใส่เป้ ใส่ถุงมือกันจ้ะ ไปจ้ะ โอ้ยหนาวมากทุกคน มาดูวิว ว้าย เดินมาแบบเย็นเจี๊ยบ ทุกคน เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ ด้านนี้ก็สูงขึ้นไปอีกนะคะ เขาสูงขึ้นไปตรงนู้นอีกนะ หิมะแบบยังเต็มไปหมดเลยค่ะ โอ้โห ข้างบนนี้น่ามาเล่นสไลเดอร์มากเลย เดี๋ยวดิฉันจะตามสาวสุรินทร์มานะคะ โอ้โห ทุกคน หิมะเต็มเลยข้างบนนั้นนะคะ เล่นได้ด้วยนะ นู่นอ่ะ ข้างบนนะหิมะเยอะมากทุกคนจ๋า เดี๋ยวไปดูกันนะ ไปกันจ้า ไปกันจ้า มองลงไปเห็นถนนไหมคะ ถนนมีรถวิ่ง ทุกคน คุณลุงไม่ค่อยสู้กับอากาศหนาวนะทุกคน คุณลุงทำงาน เลิกงานมาก็อยากอยู่อุ่นๆนะคะ แล้วก็ออกมาสัมผัสความเย็นของเรานะคะ นี่ทุกคนเดินตรงนี้ต้องระวังเพราะมันจะเริ่มลื่นนะ ทุกคนตรงนี้หิมะเริ่มเกาะนะคะ ตรงนี้มุมเดิมนะคะ ทุกคนมุมเดิมนะคะ ตรงนี้ทุกคนจ๋า ไปจ้ะเดินขึ้นเนิน เราต้องระวังด้วย ลื่นนะทุกคนเราจะลื่นได้นะ คนถุงมือสิคะ ถุงมืออยู่ในถุงนะคะเจอแล้ว ถามว่าหนาวไหมมันอากาศ เรามีเสื้อหนาๆมันกันหนาวนะคะทุกคน ลองปิดดูก่อนนะคะปิดได้ไหม เพราะเสื้อข้างในมันหนามากนะทุกคนจ้ะ โอเค โซ่ ทุกคนไปปิกนิกกันจ้าไปจ้า ไปกันจ้า วันนี้ใส่หมวกทรงสูงมานะทุกคน เปลี่ยนหมวกโอ้โหตรงนี้ทุกคนขาต้องเดินแบบระวังมากเลย ดิฉันจะกลัวลื่นมาก ทุกคนเพราะมันเป็นน้ำแข็งนะ ถ้าลื่นลงไปนี้แบบโอ้โหท่าสวยมากเลยตรงนี้นะจ๊ะ อุ๊ยรถมา ว้ายว้าย <laughs> รถมาทุกคน ฉันต้องรีบมากเลยรถมาเมื่อกี้โอ้โห รถไล่หลังดิฉันมานะจ๊ะ <laughs> นึกว่าฮันนึกว่าคุณฮันนะโอ้โห โอเคเดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อนนะสวัสดีทุกคนตอนนี้โอ้โหหิมะทั้งฝนทั้งหิมะนะคะ ดิฉันก็มาอยู่มุมนี้อีกแล้วนะทุกคนจ๋าเพราะอะไรคะดิฉันจะมาปิกนิกนะ เมื่อกี้เดินขึ้นมารถคันนั้นไล่หลังดิฉันมาโอ้โห ทุกคน หนามากทุกคนจ๋า หิมะหนามากเลยจ้ะ เดี๋ยวเราไปไลฟ์สดกันนิดนึงนะคะเนาะ ไปทดลองเตาใหม่ที่คุณลุงซื้อมาให้นะคะเพื่อนๆจ๋า สวัสดีทักทายทุกคนนะจ๊ะ